อยไม่เต่าแล้วอ๋ยร้อนร้อนปลาหอยเอาหาไหนฮะตอนนี้ฮะกำลังสมเคลื่อนยังนี่โอ้โอ้ตอ ไปใส่เอาบางเตาเนี่ยคุณว้าปานนรกเออปานสวรรค์เนี่ยทางมาสวัสดีว้า โอ้ถาควันควันมาสายไปว่บอทันใหม่นี่นะถากโอ้ฮ่าเมื่อวานเห็นมันเมื่อเบื่อมึอนมือเน,นื้อหนานทีคนเดียวโอ,อ,วอ,วอ,อ,อ้หอนนะหอนนะขับเมื่อไรหอนดหกอหอนแลอวะเย็นนึกหอน

แต่เคอบละนี่ฮะกอดจะคน,นคห่มโอ้นี่สามหรหนี่หนห่นอยอะเป็นเคิหยังนี่ฮะคิร์นหยังยัตตนตตโยังกาะกลบใครวากเคิร์นหยังหัวเต่า

จิดเตกอืมอืมโดดสับไปเฮ็ดมันสิโยดมันใหม่ใหม่เดะก็ต้องขวดว้าวลมพัดขมากขักนะเน้นผิวเนาะเป็นดำรเน้นผิว เห,ห็ดเต่าเห็ดเต่าคายวะเห็ดเต่าคายก็่าไหร่เด็กอ๋อมาเป็นเด็กน้อยแต่ว่าไม่หนาคือโบมีนเนี่ยเด็คือเห็ดเต่าขายทานแตงไม่หายบอกกอ้็เห็ดเต่าขายทานว้าว ฟื้นลงมาแล้วเป็นทางฟื้นเขาได้ฮะโอ้ทางฟื้นเขาได้ฮะสู้เขาโยงหางเลยอ้โอ้โหนลนลเ้แล้วให้มันขวัเขาใ้กล้วก็ กินบ่ได้กินได้ได้ได้ไฟว่าฝากินใจกลัวัอบสิบเไปสิสิเบื่อตายเ้อมาเป็นกูเดลดยเรเนะาสาตวเนี่ยอะอย่ากินอ่ากินอย,กกนอยเฮเฮ็ดให้มัน่มันสิตายอย่าไปดึงอยีาดึงเด้อเพียงเด้อ ฮังอ,อทานโอนี่ฮะสำหรับกินเกะมบดเพียงเทียวคนถ่ายได้ดเสิวมวยเวียงเนงาะฮะคาเผาตรางเออกินแต่นั้นน้นนำมันฮะเพียงตัดออกน้ำมันกระท่านน้ำกระท่นนนนากนกินน้กระทัานเซลนะอือหือึ้นเจ้า,ากินกระท่น เมื่อล่ะมันอยู่พี่กินไะไครับเบิ้งนะแสบอยู่วะเอาตกเนื้อสารเป็นเนี่ยอะไรคมๆมนีน่อะไรบ้านบ้านบ้านขึ้นยังขึ้นน้ำบานโอ้บานคือมากระทันสนับกันเนีก่กับเบิดเพียงคอนเสิน,น์